สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่ฟ้าจะพาไปรีวิว ที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร ตามกันไปดูเลยนะคะ โอ้น้องๆดูสิคะ ด้านหน้าเราเป็นโรงโม่ปูนขนาดใหญ่เลย โอ้ควันลอยขึ้นมาเลย อ่า จำทางนี้กันได้หรือเปล่านะ ปลายทางวันนี้แม่ฟ้าจะพาไปเช็คอินที่ไหนตามกันมาเลยนะคะน้องๆ เอ้า อ้าวและแล้วเราก็มาถึงจังหวัดเป้าหมายของเราแล้วนะคะน้องๆ จุดหมายของเราไปที่ไหนต่อไปไปเจอกันเลย สวัสดีค่ะ แม่ฟ้าถึงที่พักแล้วนะคะ ที่กู๊ดโฮมอุดรธานี อ่า ว้าว ตึกสูงขนาดนี้เลย เดี๋ยวแม่ฟ้าพาเข้าไปเช็คอินเลยนะคะ อ่า น้องๆตามแม่ฟ้ามาเลยนะคะ จะสังเกตว่าวันนี้ไม่เห็นน้องบีลีฟ <laughs> นี่ข้างหน้ามีปลาแบบนี้เลย ว้าว แล้วก็อันนี้ตอนเช้าก็จะมีกาแฟฟรีสำหรับลูกค้าช่วงเจ็ดโมงถึงสิบโมงนะคะ ก็โอเคมากๆ ไปกันเลยค่ะน้องๆ นี่ โซฟา นั่งได้เลยนะคะ เราก็มาดูปลาคราฟ เรามาดูปลาคราฟกัน ว้าว สวยงามมากเลย เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูห้องพักด้านบนกันเลยจ้า ตามขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวนี้จะพาขึ้นไปดูห้องนะคะ โอ้โห ขึ้นมาแล้วน้องๆ ว้าว ที่นั่งสวยงามมากเลย แม่ฟ้าพักห้องสองศูนย์ห้า ถึงแล้ว ว้าว นี่ในห้อง อ่า อันนี้เขาก็มีอย่างนี้เลยครับ มีทีวีให้ด้วย มีตู้เย็น นี่เดี๋ยวแม่ฟ้าพาดู ที่สำคัญนะ นี่ ห้องน้ำดูก่อนดูห้องน้ำ ว้าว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  โอเคเลย เครื่องปรับน้ำอุ่น โอเค